คนมาร่วมทำบุญก็คือใจเราอะ สมมุติว่าจะสร้างอะไรอย่างหนึ่งใช่ไหมคะในวัด เราก็อยากให้สิ่งนั้นมันประสบความสำเร็จโดยการเราเราเป็นสะพานบุญบอกบุญเข้าไป
ที่แล้ว
เราเองเราไม่ได้ทำเยอะ แต่ความตั้งใจของเราคืออยากให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จ ถามว่าและการทำอย่างเงี้ย เป็นการเบียดเบียนไหมคะ หมายถึง มันเป็นอกุศลกรรมไหมคะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องบาปบุญนะคะ คือมันมีหลายอย่างที่ที่เราสร้างในวัด
อืม
อ่า บอกมาเรื่อยๆ บอกมาเรื่อยๆ แต่ทุกอย่างสำเร็จ
ใครบอก
เป็นคนบอก
เราเป็นคนบอกบุญอืม
ใช่ค่ะ บอกบุญให้เขาสร้างโดยบอกอ่า ทางเฟซนะคะ
อืม
แล้วเขาก็ร่วมสร้างมาสร้างมา เขาเห็นอยู่แล้วว่าเราสร้างเนี่ย ทุกอย่างสร้างสำเร็จหมด
อืม
เพียงแต่ว่าการบอกบุญอย่างเงี้ย เป็นการเบียดเบียนไหม หรือว่าอยู่ที่เขา พอใจเขาตั้งใจ
อ๋อไม่ไม่ไม่เบียดเบียนเราสามารถบอกได้
อ๋อ
ส่วนเขาจะทำหรือไม่ทำเป็นเรื่องของเขาไง
อ๋อ
ไม่ใช่มึงต้องทำนะไม่ทำตกนรกอันนี้เบียดเบียน
<chuckles>
เพราะฉะนั้นการที่เราบอก เขาจะทำหรือไม่ทำเป็นเรื่องของเขาฆราวาสบอกได้ ไม่มีปัญหาเลยสามารถทำได้แต่พระบอกพระก็บอกได้แต่พระไปเรี่ยไรไม่ได้
อืม อืม
ไปเรี่ยไรอ่ะทำกันเยอะๆนะช่วยกันทำหน่อยตรงนี้นะอันนี้ไม่ได้อย่างที่พวกพระบางวัดที่ไปทำกันเหมือนคล้ายๆ
อ๋อ
feel มัคคทายกอ่ะ
อ๋อ
อ่ะเราต้องทำนะเวลาเราทำบุญชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอ่ะมาทำบุญสังฆทานตรงนี้นะจะเจริญรุ่งเรืองเอามาทำบุญฝังลูกนิมิตตรงนี้นะจะได้ประสบความสำเร็จทำเยอะๆทำมากได้ได้มากทำตามกำลังศรัทธาเนี่ยอันเนี้ยผิดไม่ได้เรี่ยไรแบบนี้ไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะไม่ได้อ่าอย่างนั้นไม่ได้ ใช่แต่อย่างเราเนี่ยไปบอกบุญเนี่ยไม่มีผิดเลยฆราวาสเนี่ยสามารถบอกแต่เราไม่ได้ไปบังคับ
อืม
ถ้าเราไปบังคับเนี่ยผิดเธอต้องทำนะถ้าเธอไม่ทำเนี่ยชีวิตจะไม่ทำบ้างสิชีวิตจะเจริญนะ
อืม
อันเนี้ยไม่ได้แล้ว เราบอกเพราะว่ามันเป็นเหตุว่าการทำบุญมันไม่ได้เป็นเหตุของความเจริญ เราอย่าเข้าใจว่าการทำบุญเป็นเหตุของความเจริญมันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ความการทำบุญเป็นเหตุหนึ่งอะใช่แต่มาบอกว่าทำเนี่ยจะได้เจริญนะประสบความสำเร็จมันตอบแบบนั้นไม่ได้สุดท้ายมันทำแล้วมันไม่สำเร็จล่ะมันก็มาด่าเราทีหลังได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการบอกบุญ
ค่ะ
ไม่ได้ผิดอะไรเลยเป็นกุศลด้วยซ้ำทำให้คนยังมีโอกาสในการสละทาน
อ๋อค่ะ
มากขึ้นแต่ถ้าห้ามสิบาป
อ๋อ
เขากำลังทำเฮ้ยอย่าไปทำวัดนั้นมันไม่ดีอ่ะอันนี้ห้ามแล้วห้ามผู้อื่นให้ทานนี่ไม่ใช่มิตรแล้วอะมิตรแล้วไม่ควรคบไปคนประเภทนี้แล้วใช้ไม่ได้
อ๋อ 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 ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็มองแล้วก็คล้ายๆที่อาจารย์บอกบุญ ที่ที่ทุกวันนี้ค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกกล้ามากขึ้นนะคะ
ใช่ เออ
ปกติเราก็บอกบุญอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองเบียดเบียนคนอื่นเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า จะทำต่อไปไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พักหลังก็เบาๆลงเพราะว่า <laughs> บอกบุญไปเยอะมาก
มันต้องดูว่าเราทำแล้วกุศลเจริญไหม
ค่ะ
บางทีการบอกบุญแต่เราเกิดความเศร้าหมองในใจเพราะมันไม่ได้ตามยอดที่เราตั้งเป้า อันนี้ก็ทุกข์
อ๋อแต่ส่วนมากก็ไม่ได้ตั้งไม่ตั้งไม่ได้ตั้งเป้าอะค่ะอาจารย์เพราะว่า
ใช่อันนี้อาจารย์พูดภาพรวม
อ๋อค่ะ
สมมุติถ้าเราแบบเราไปดันไปตั้งเป้าไว้ปรากฏไม่ได้อยากได้มากอยากไปช่วยตรงนี้แต่ช่วยได้แค่นี้
อืม
มันก็เลยรู้สึกกลับมารู้สึกว่าวิทำไมมันได้น้อยจังวะพอเวลามันมีตัวนี้อกุศลมันดีดเลย
อ๋อค่ะ
มันมีความไม่พอใจเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเพราะนั้นเราต้องกลับมาดูใจตัวเราเองว่าใจเราอ่ะมันมีความรู้สึกแบบนั้นไหมแต่ถ้าเราวางใจเป็นกลางไม่มีอะไรเลยมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยได้แค่ไหนก็คือแค่นั้น
ค่ะ
สร้าง แม้มันจะสำเร็จไม่สำเร็จก็ไม่เกี่ยวกับเราแต่เราเอาเงินไปสมทบเรียบร้อยแล้วใครอยากทำก็ทำใครไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรถ้าเราวางเฉยวางกลางวางใจแบบนี้ได้ก็ไม่มีประเด็นอะไร
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ทำได้เรื่อยๆเลยไม่มีประเด็นเราบอกได้อันนี้เป็นบุญกุศล
ค่ะ
อาจารย์คะอย่างกรณีถ้าเราถ้าอาจารย์มี เอฟ ซี หรือว่าใดๆก็ตามเขาเขาเขาจะทำบุญกับอาจารย์แต่ว่าเขาไม่สะดวกมาแล้วเขาไม่ว่าจะซื้อของหรือใดๆก็ตามแต่ว่าฝากพี่เบนมาแล้วให้พี่เบนมาอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าพี่เบนเป็นสะพานบุญได้ไหมหรือได้ใช่ไหมคะ
ได้ ได้เราก็ได้อานิสงส์จากการที่ฝากมามีความเต็มใจมีความยินดียินดีกับบุญนั้นที่เขาทำและยินดีในการจะรับมาฝากเพื่อที่จะเอามาให้ได้บุญทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ได้ทั้งหมดทุกกิริยาอาการที่เรามีเจตนาเจตนาในการทำสิ่งใดมันมีผลเกิดขึ้นทั้งนั้นเพราะกรรมคือการกระทำทุกๆการกระทำมีผลของมันเสมอ เพราะฉะนั้นทุกย่างก้าวถ้ามีแค่การก้าวขาข้างเดียวเนี่ยแล้วมีสติในการก้าวไม่คิดการพยาบาทเบียดเบียนโอ้โหนี่ก็กุศลมหาศาลแล้ว
เพราะว่าการที่เราตัดสินใจรับมาเนี่ยคือคือเราเต็มใจแล้ว มันก็คือได้บุญแล้ว
ก็เป็นมุทิตาจิตยินดีกับเขาแล้วเราก็เป็นโอกาสในการที่ คือถ้าเราเนี่ยเป็นทางผ่านเราอยู่แล้วก็อาจจะได้หย่อนหน่อย แต่ถ้าไม่ได้เป็นทางผ่านแต่วิ่งเข้ามาให้เลยอันนี้เราสละด้วยไงสละเวลาแล้วแต่ถ้าเรามาอยู่แล้วอ่ะเรามาอยู่แล้วมาได้ฝากมาได้อันนี้ก็จะได้บุญระดับหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ได้ไปโอเคแต่เดี๋ยวอาจารย์ได้ถ้าเป็นอาจารย์เดี๋ยวไปให้ถ้าเป็นพระเดี๋ยวเป็นให้ถ้าลูกนี้ไปให้เลยเดี๋ยวเราสละด้วยเราก็เลยสละเวลาสละน้ำมันรถวิ่งออกนอกเส้นทางเพื่อเอามาให้อันนี้ยิ่งได้มากกว่าเพราะอะไรก็เราเป็นคนสละ
ใช่ค่ะใช่ อืม อันนี้ อันนี้ยิ่ง อืม ยิ่งได้ ใช่
สละด้วยด้วยการสละแรงสละกายแต่ถ้าเรามาอยู่แล้วเราจ่ายน้ำมันอยู่แล้วเราเสียอยู่แล้วการที่อ่ะเขาแค่ฝากพ่วงมาเราไม่ได้สละอะไรแต่เรามันเป็นลักษณะของมุทิตา
อืม
ยินดีกับเขาในการยินดีเต็มใจอ่ะในการรับฝากมายินดีกับเขาที่เขาเนี่ยเอาของเหล่านี้มาฝากให้เรายินดีด้วยยินดีในการทำให้อันนี้มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่มันก็คือสะพานบุญแต่ว่าก็จะได้
ใช่จะได้ย่อหย่อนกันไป
ต่างกันอ๋อจ้ะ
ตามการสละอะไรพูดได้ง่ายอืม
เข้าใจ
อ่ะพอประมาณก่อนเนาะเหนื่อยวะ
เหนื่อย
พูดมากี่นาทีแล้ววะเนี่ยกี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย
<laughs> สองชั่วโมง
เออ ทีละสองชั่วโมงนี่กูหนักกว่าบรรยายอีกแล้วเนี่ย ไปบรรยายที่หนึ่งแค่ชั่วโมงครึ่งนะ กลายไปอยู่บ้านกูบรรยายทีสองชั่วโมงโอ้ยตาย หนักขึ้นทุกวันทุกวัน แทนที่บรรยายจะได้เบาลงกูกลายว่าหนักขึ้นมาเฮ้ย เออ แต่ดีมีประโยชน์มีประโยชน์
เหมือนได้เจอบรรยากาศเก่าๆอาจารย์
เออนะเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้นะเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนเราอยู่บ้านนะเรามาที่บ้านอย่างเงี้ย
ได้เจอบรรยากาศ
ใช่เมื่อก่อนที่อาจารย์จัดที่บ้านก็จะฟีลแบบนี้นะค่อยๆคุยกันทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆตอบคำถามกันเออทุกเสาร์อาทิตย์แบบนี้ดีเหมือนกันเว้ย เป็นประโยชน์มากเลย
บรรยายสิบเก้าอาจารย์คะบรรยายสิบเก้ากุมภาพศสองสามนะคะ
อ่า
เก้ากุมภาดีที่สุดเลย
อ๋อ
วันนั้นป้าลืมกินข้าวเลย
โอ้โห <laughs> ที่บ้านเหรอหรือที่หมอ เดี๋ยวชาร์จแบตไว้ด้วยนะแบตมันจะหมด
ใส่ชุดสีแดง เสื้อแดงกางเกงแดง
อ๋อสมัยอาจารย์ใส่ชุดแดง
จ้า
อ๋อไลฟ์สดเมื่อก่อนอ่าอ่าอ่า
กุมภา
อ๋อสาธุสาธุ อ่าเดี๋ยวใครจะถ่ายรูปมาถ่ายรูปได้เลย เอาเก้าอี้มานั่งนะเอาเก้าอี้มานั่งได้เอาเก้าอี้มานั่ง เออนั่งสองนั่งสองนี้ได้เลยเออไอ้นี่อีกตัวหนึ่งแล้วก็ข้างนี้ตัวหนึ่งเออ สี่คนเอาอีกตัวหนึ่งมาหน่อย
มาด้วยกันสี่คน
เออ
เอาไหนเอาตรงไหน
ไม่นี่นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละอีกตัวหนึ่งวางซ้อนเลยนี่นั่งเก้าอี้ดีกว่าจะได้เหมือนกัน เออมา สาธุอนุโมทนาทุกคนจ้า อนุโมทนาจ้าจ้าสาธุอนุโมทนาเดินทางปลอดภัยจ้าสาธุเดินทางปลอดภัยจ้าอนุโมทนาจ้า จ้าสวัสดีจ้า อ่ามาถ่ายคู่เลยมะ หรือจะถ่ายเดียว อ่ามาถ่ายคู่เลยมา สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ
เชิญจ้ะ
จ้า
ให้เขาถ่ายให้
เชิญนั่ง
ครับสาธุครับ
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุอนุโมทนาด้วยจ้ากินข้าวหรือยัง ลองไปกินข้าวข้างล่างเนี่ยข้างล่างกินข้าวได้เลย นั่งกินข้าวกินน้ำหยิบเอาในถังน้ำแข็งหยิบเอาเลยตามสบายเลย เออมาสามคนเอาเก้าอี้มาอีกตัวหนึ่ง นั่งเลยนั่งเลย
ขออนุญาตลาอาจารย์กลับเลยนะ
อ๋อจะถ่ายรูปหรือจะถ่ายอ่าอ๋อมานี่อีกคนหนึ่ง
ไปส่งน้องเขาอยุธยา
โอ้
อนุญาตลากลับเลย
อ๋อ สาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้าสาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยจ้า
เคยได้บ่อยๆซึม
ฮะ ปากกา
ได้จ้ะได้จ้ะ
ปากกาน่าจะอยู่ในตะกร้าข้างล่าง ที่โต๊ะอาจารย์
ขออนุญาตลากลับครับ
การเดินทางปลอดภัยนะอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุ
อาจารย์เอาอะไรอะ
ปากกา จ้าเดินทางปลอดภัยอ๋ออนุโมทนากลับไปดีนะปลอดภัย เส้นตรงไหนล่ะตรงนี้เหรอ
แค่นั้นแหละ
เจ้า เจ้าอุ่นก็จะเซ็น
สาธุอนุโมทนาจ้า
นี่หมอน
มาเลยมา
ต้องปากกาทองไหมหรือว่า
อันนี้แหละ
ตรงนี้นะ พี่ก็ต้องเอา ขอบคุณครับ
จ้าสาธุ
มาพี่พี่ พี่มนต์
ทำอะไรนะถ่ายรูปมา
ไม่ไม่จะเซ็นนี่ครับ
อ๋อเซ็นมา
อาจารย์เซ็น
เซ็นอะไร
เซ็นกระเป๋าด้วยเอ๊ะกระเป๋ามันมีลายเซ็นนี่ไหม
เซ็นกระเป๋าเลยอันนี้
มีไหม
กระเป๋าแบบนี้
ไม่มีมั้งเดี๋ยวไปฝากเพื่อนไปอาจารย์เอาไปสองใบเลยนะ
เออ
โทรศัพท์ โทรศัพท์
เอาถุงนะเบิร์ตเอาถุงเออเดี๋ยวถ่ายรูปอาจารย์
รูปอาจารย์เต็มแผงเลยที่บ้านอ่ะ
ให้คนอื่นถ่ายให้ก่อนสิแล้วก็ส่งให้กลุ่มใหญ่
เอาไปใส่กรอบแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งในกลุ่มใหญ่ ส่งในกลุ่มใหญ่แล้วก็ดึงเอา
อาจารย์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
อาจารย์ออก
ยังไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณอาจารย์เลยนะที่
ขอโทษครับ
อะไรล่ะ
เอากฐินไปเนาะ
เส้นตรงไหนเนาะ
ตรงนี้ได้ไหมคะ
มีอยู่
ตั้งอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
มีอยู่ ไม่รู้อาจารย์เอาไว้ทำอะไร
ไม่เห็นใช่ไหมคะ
ได้ได้แต่ว่ามันยังไม่ได้เขย่า
ไว้มีโอกาสนะคะอาจารย์ ได้ตอบแทนบุญคุณที่นำกฐินไปวัดทุกขมิ้น
โอ้มันต้องตอบแทนบุญคุณอะไรอะเนาะ
ไว้มีโอกาสตอนนี้วัดก็สร้างที่สิ่งที่จำเป็นไป ครบแล้วค่ะ
เออสาธุ
ก็เหลือในเรื่องของการปฏิบัติธรรม
เออ ใครจะนำปฏิบัติสิเนี่ย
มีค่ะ
อืม
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอาความลับ
นั่งตั้งค่ะ
นั่งเก้าอี้เลย
ความลับ
การไปไหนบ้าง
หนึ่งสองสามจ้ะ
โอเค
สาธุ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่ะ
สาธุ
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปเจออาจารย์ที่หนองม่วง
ที่ไหนอ๋อที่จะมาเออเออเออไปเจอที่หนองม่วง
อาจารย์ไปดูที่ใช่ไหมเพราะอยู่ใกล้ๆกันใช่ค่ะ เดี๋ยวแวะไปเดี๋ยว
คุณเจมส์ไปด้วยนะ
วันนี้ก็น่าจะกลับกลับไปมวกเหล็กก่อนค่ะผู้การจะไปมวกเหล็กป้ามาลาอาจารย์ก่อนเลย
เออ อ๋อไปมวกเหล็กมีธุระที่นั่นเหรอ
ค่ะ ก็ผู้การต้องเคลียร์งาน
จ้าสวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัยจ้าสาธุ
ไหนของใครอะกล้องทีนี้
อาจารย์ เอ่อ
จ้า
ผู้
ไหนกล้อง
ผู้การเขาอยู่เขาอยู่
อ่า
โรงเรียนในเรือมวกเหล็กค่ะ
ที่โรงเรียนในเรือที่เราผ่านบ่อยๆครับ
อ๋อเหรออ๋ออยู่ที่นั่นเหรออ๋อ
ปีนี้เกษียณแล้วค่ะ
อ๋อปีสุดท้ายแล้วใช่ไหม อีกสามเดือนเหรอโอ้ เหงาเลยทีนี้
ขอให้น้องผู้ชายก่อน
มาหนี
ฝากให้อาจารย์ถวาย
สาธุอนุโมทนาจะขอบคุณมากเลยจ้าสาธุ
จะพยายามหาโอกาสมาฟังนั่งได้นะคะ
นั่งเลยนั่งเลย
มันเข้าตัวเราเราฟังเองเวลาเพื่อนด่า
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุขอบคุณมากเลย
ฟังทุกวันเลยจ้ะ
เอออนุโมทนา
แล้วก็เดี๋ยวนี้ชวนเพื่อนๆชวนเพื่อนๆฟังแล้วก็
เออ
ได้เอาศัพท์ของอาจารย์ไป เวลาประชุมกับลูกน้อง
นั่งสอง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เออดีดีอนุโมทนาด้วยนะสาธุ
เดี๋ยวนั่งสองฝั่งเลยจ้ะ
อนุโมทนาด้วยจ้าสาธุสาธุอนุโมทนา
อาจารย์กลับแล้ว
เจ้าอนุโมทนาจ้าเดินทางปลอดภัยจ้าสาธุอนุโมทนา กับดนดินแดง
ค่ะดินแดง
เดินทางปลอดภัยจ้าสาธุ มายังไงนี่
มารถตู้อนุสาวรีย์
อ๋อนั่งรถประจำทางมา
มาต่อ ตลาดมินบุรีค่ะแล้วก็มาสองแถวมานี่
อ๋อแล้วก็ข้างหน้ามีรถรับส่งเข้ามานี่ซาเล้งอะนะ
จ้ะ ก็เห็นเด็กนั่งอยู่
เออนั่นแหละ
บอกว่าไปบ้านอาจารย์เบียร์ไหมไปครับ
อ่า เออ
ก็มาถึงหน้าบ้านรถอาจารย์เขายี่สิบ
นั่งข้างบนนั่งข้างบน
ข้างบนข้างบนจ้ะ
กลับแล้วค่ะ
จ้าเดินทางปลอดภัยจ้ะ
เอาเซลฟี่ได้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 
อ๋อนี่นั่งเก้าอี้
นั่งข้างบนก็ได้
ว่างมานะอย่างนั้นอาทิตย์นี้ถ้าเราว่างมาอีกแล้วก็ได้
ปิดประตู
ก็จะอยากไปวันที่สองไง
จ้าสาธุ
อาจารย์อย่าลืมกินเต้าหวยนะคะ
จ้าขอบคุณมากเลยอนุโมทนาจ้า เดินทางปลอดภัยจ้าเดินทางปลอดภัยอนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนา
ไปมวกเหล็ก
พรุ่งนี้เจอกัน
ค่ะพรุ่งนี้เจอกันเดี๋ยว
ไปช่วยดูที่หน่อย
จ้า
อนุโมทนา <laughs> จ้าสวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัย
ชิมหรือยังอะคะพระกระชายชิมหรือยัง
ฮะ ชิมแล้วชิมแล้ว
ได้อยู่ไหม
ได้ได้ได้ขอบคุณมากเลย
อันไหนคะ อ๋อเขาซื้อมาซื้อมาให้อาจารย์แจกเมื่อเช้าเขาแจกกันไปเรียบร้อยหมดแล้ว หมดแล้
หมดแล้ว
ว อาจารย์แจกเมื่อเช้า
ขอดูได้ไหมอาจารย์
ได้
ค่ะ
น่ารักจัง
อาจารย์แจกเมื่อเช้าค่ะหมดแล้ว ลูกตัวดุกดิกค่ะ
รอรอรอแก้วอาจารย์
เออ
ค่ะ แก้วอาจารย์สิ้นเดือนค่ะ
คนมาเมื่อเช้าได้
อาจารย์ครับนะครับเอ่อสัตว์ที่มีพิษเนี่ยคือเขาถูกกำหนดมาให้เกิดจากวิบากของเขามาก่อนใช่ไหมครับ
อะไรนะ
สัตว์ที่มีพิษนะครับผม สัตว์ที่มีพิษทั้งหลายแหล่อย่างเงี้ยแล้วพอ ว่าอย่างสมมติอย่างตุ๊กแกหรือว่าตะขาบอย่างเงี้ยคือพอเราเห็นเนี่ย เราก็เจตนาคือไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำแต่ทีนี้ว่าความความน่ากลัวของพิษเขาอ่ะ ถ้าจำเป็นต้องทำเนี่ยมันก็มันก็จะเหมือนกับสะสมบาปไปด้วยเลยใช่ไหมครับ
ยังไงเราก็บาปเพราะเราฆ่า มันเป็นอัตภาพของเขา เราไม่มีสิทธิ์ไปเบียดอัตภาพเบียดเบียนอัตภาพของเขา
ต่อให้เขามีพิษแค่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่เขาถ้าเราต้องโดนก็แสดงว่าเราเป็นวิบากของเราที่เราต้องโดน
มีอย่างเดียวก็คือต้องปัดเลี่ยงให้เขาไปใช่ไหม
ใช่ก็ต้องแบบปัดไปเอาไปทิ้งเอาไปให้ไกลๆอะไรก็ต้องทำไปตามเหตุแต่เราไม่มีสิทธิ์ฆ่าใครไง
นั่นแหละรถด่วนก็ไม่ต้องฆ่าที่บ้าน
ไม่ใช่รถด่วนไอ้ตุ๊กแกตะขาบนั่นแหละมันเป็นตัวหลักไงที่ที่เห็น
เรือชอบเข้า
เวลาเห็นแล้วผมผมคิดเสมอว่า แน่นอนคือถ้ากัดหรืออะไรเนี่ยมันจะมันจะหนักกับเราแน่คือ อย่างที่อาจารย์บอกคือมันไม่จำเป็นต้องต้องฆ่าเขาอะคือถ้าปัดไปได้ปัดไปอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่มันไม่จำเป็นต้องฆ่า สวัสดีจ้า
ไม่ปกติทอดปลาป่าจะมีซองมีอะไรไงอาจารย์
อืม
แต่แต่ที่นี่ไม่มีซองแล้วถึงว่าถามว่าแล้ว ทำบุญได้ยังไง
อืม
แต่แต่พี่ก็บอกว่า ตามไลน์ใช่ไหมคะ
ก็ไม่ไม่เขามีบัญชีอยู่ไงเราสามารถนั่นได้ใช่
ใช่ไหมอ๋อ
ทำอะไรนะ
ทำบุญแบบว่าไปทอดปลาป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ก็อยู่ในใน ไอ ดีไลน์
ในไลน์อย่างเราเอาเงินสดวันนี้เลยอย่างเงี้ยทำบุญ
อ่ะ ไม่รับ
ไม่รับ
ต้องโอนเข้าบัญชีเท่านั้นเพราะมันจะได้ตรวจสอบได้อืม
อ๋อได้ แล้วก็นั่นแหละเบิร์ตเออเขาถึงบอกว่าเออถ้าทำบุญด้วยอย่างเงี้ยใช่
ไม่เพราะอาจารย์อาจารย์บอกชัดเจนอยู่แล้ว
โอนเข้าบัญชีดีกว่า
เอออย่างนั้นเราก็เอาบัญชี
คือต้องเข้าบัญชีอย่างเดียว
ใช่ใช่
ที่จะว่าถามแล้วก็ป่าป้าป่ายังไง
อาจารย์คะเออสอบถามอะที่ว่าเราเคยจองกฐินที่วัดประยงจิตอะค่ะแล้วทีนี้ เป็นประธานกฐินแล้วก็ทำไปแล้วจบไปแล้วรอบหนึ่งพอเจออีกรอบเจอโควิดอะ แต่ว่าไม่ได้ไปแต่ก็แต่ก็แจ้งพระอาจารย์ว่าเราติดปัญหาติดโควิดอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นทั้งร้านอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ ที่มันรู้สึกผิดมาตลอดเพราะว่าเราไม่ได้ไป ไปตามย้อนไปเหมือนไปเอาเงินไปนั่นกฐินนะแต่ปกติเวลาเวลาทำก็จะทำคนเดียวทำกับสามี เพราะว่าจองแต่ว่าไม่ได้ไปเบียดเบียนหรือไปขอใครมาร่วมอะไรเงี้ยแต่ครั้งที่สองมันรู้สึกผิด ที่ว่าเราเจอช่วงโควิดหนัก
ทำไมนะ
เหมือนเรารู้สึกผิดค่ะยังติดอยู่ที่ใจอะว่าเรา
ก็ไม่ต้องไปรู้สึกผิด
ว่าเราไม่ได้ไป
ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุแม้เราจะเคยลั่นวาจาไว้แต่มันทำไม่ได้ก็ต้องวางตามเหตุ
เราไม่
เราไม่ได้มีเจตนาในการเลี่ยงที่จะไม่ทำแต่เพราะเรามีเหตุปัจจัยในการทำไม่ได้ เหมือนอาจารย์ลั่นวาจาไว้ว่าอาจารย์ต้องบวชเดือนตุลาแต่ปรากฏมันมีคดีมาขวางอ่ะมันบวชไม่ได้ก็คือไม่ได้มันต้องเดินตามเหตุ เพราะฉะนั้นเลยอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นอะไรปล่อยให้เป็นไปตามเหตุ
เหมือนเราฟังคนอื่นมากไปว่าเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนู้นนี้อะไรอย่างเงี้ยกฐินเนี่ย
ก็ไม่ต้องฟัง มันมันไม่ได้รู้จริงมันสารแหน่
แล้วเราก็รู้สึกผิดมาตลอดว่าจะเอายังไง
ไม่ต้องไปรู้สึกผิดเราอย่าไปฟังคนที่มันไม่มีความรู้ไปฟังคนที่มีความรู้พอเวลาเราไม่รู้ไม่รู้กับไม่รู้ก็ไปกันเรื่อยก็เลยเกิดความทุกข์ใจเกิดขึ้นสุดท้ายตาบอดจูงตาบอดมันก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้ด้วยกันทั้งคู่
เนี่ยจะได้จะได้เอาออกจาก
เออไม่ต้องไปคิดมันไม่ได้มีผลอะไรเลยเออสาธุ
ขอโทษนะครับผม
อนุโมทนาเดินทางปลอดภัยจ้าสาธุ จ้า
เห็นอาจารย์พูดชัดเจนเลยว่า
อืม เดินทางปลอดภัยจ้า
คำว่าตาบอดตาตาบอดคือตาบอดอ่ะ อาจารย์บอกชัดเจนว่าเออคำนี้มันชัดเลยอ่ะ
แล้วเราก็ ได้ความรู้เราก็ไปบอกเขาไม่รู้เนาะ
อาจารย์วันนี้กลับก่อน
จ้าเดินทางปลอดภัยจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุเดินทางปลอดภัย
อาจารย์หมีเขาได้ยินได้ฟังธรรมแบบเนี้ยเขารับรู้ไหมถามแทนหมาที่บ้าน
สัตว์เดรัจฉานรู้ไม่ได้ เข้าฝึกเข้าถึงธรรมไม่ได้ สัตว์เดรัจฉาน
เขาตายไปแบบว่า
ใช่มันก็ตายไปก็เหมือนเดิมมันอยู่ที่ว่า ความลาดเอียงเทเอียงของมันอ่ะ มันสามารถคิดกุศลได้มากกว่าอกุศลไหมถ้ามันมากกว่ามันก็มีโอกาสในการรอดจากภพของเดรัจฉาน มันยากที่พระพุทธเจ้าเลยบอกว่าเวลาเป็นเดรัจฉานมันเป็นยาวไง มันตายจากหมาก็ไปเกิดเป็นงูมันตายจากงูก็ไปเกิดเป็นแมวไปมันวนอยู่อย่างเงี้ยวนอยู่ในวัฏวนอ่ะมันนานมากอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ไงว่าภพชาติมันจะจบตอนไหนมันอาจจะจบชาตินี้ก็ได้ อนิจจังไม่เที่ยงตอบไม่ได้
เหมือนหมาที่บ้านมันสงบขึ้นมากเลยตั้งแต่เปิด <laughs> แล้วเวลาอาจารย์นั่งภาวนานะเขาจะนอนนิ่งเฉยนอนจ้องอ่ะ เออแต่ว่าพอขยับตัวอย่างเนี้ยเขาเริ่มวิ่งเข้ามา
เข้าใจทำไม่ได้แต่มันอาจจะรับรู้ถึงกระแสได้ หมามันรับรู้ได้อย่างแบบมัน คนไหนกลัวมามันจะรับรู้ได้อย่างเงี้ยมันก็มีสัญชาตญาณมันแค่รู้แต่มันไม่เข้าใจ แค่รู้โดยสัญชาตญาณแต่ถามว่าพอเวลามันอยู่ใกล้คนปฏิบัติอ่ะมันจะเอื้อต่อการที่ทำให้มันเนี่ยพ้นจากภพทุกขติได้ไหมก็มีมีโอกาสเหมือนกันคือเราเปิดอะไรที่มันทำให้แบบเราอยู่กับมันเราแบบเราไม่ได้สร้างไม่ได้ให้มันสร้างเหตุของอกุศลอ่ะ ไม่ได้ไปทำให้มันอยู่แบบเป็นสุขเงี้ยมันก็อาจจะมีเหตุในการที่ทำให้ไปไปเกิดในภพที่ดีขึ้นได้
เหมือนเรานิ่งแล้วก็นิ่งตามด้วยเมื่อก่อน โซนมาก
เออก็อาจเป็นไปได้แต่ว่ามันมันไม่เข้าใจหรอกต้องไปทำไปตามสัญชาตญาณ เอาสองคนนั้นมาถ่ายรูปกับอาจารย์ เก้าอี้
มาเลยพี่ถ่าย เดี๋ยวไม่มี
ขยับ
หนึ่งสองสามครับ
สาธุอนุโมทนาด้วยจ้าสาธุมาจากไหนกันเนี่ย
มาจากฉะเชิงเทราครับ
โอ้ใกล้อยู่ตรงนี้ไหม
ใกล้ๆฮะ
ใกล้ๆอ๋อ
ขอถามได้ไหมคะถ้าเราตายไปแล้วถ้าจิตใจเราไปแบบคิดว่าเราอยากไปต่างโลกอะคะ
ไปไหนนะ
ไปต่างโลก
ไปไม่ได้เราจะเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในชมพูทวีปเราจะไม่ไปทวีปอื่น เออเพราะว่าทวีปอื่นจะไม่เกี่ยวข้องกับเรา เราก็ไม่เกี่ยวข้องกับทวีปอื่นต่างคนต่างอยู่
อาจารย์อาจารย์เป็นพระมากี่ปีแล้วคะ
ฮะ
เอาเป็นเอ๊ะเป็นคนตื่นธรรมมากี่ปีแล้วคะ
จะสามปีแล้วมั้ง
ใช่จะสามปีจะสามปีถ้าตะวันถ้านับถ้าตับนับจากวันสอนนะมันเริ่มสอนก็เกือบเต็มสามปีแล้วถ้าเต็มสามปีก็น่าจะหลังออกพรรษา ก็จะเต็มสามปี หลังออกพรรษาไปสักพักหนึ่งก็จะเต็มสามปี เออสาธุ
อาจารย์ครับ เราทุกคนเนี่ยเขาเราก็ต่างก็มีเหตุและปัจจัยต่างกันอย่างสมมติว่าผมสร้างเหตุ กุศลมาค่อนข้างเยอะแล้วสร้างเหตุไปเรื่อยๆในทางในทางกุศลแต่บางครั้งเรื่องของปัจจัยครับมันเป็นสิ่งที่ควบคุมยากแล้วมันทำให้บั่นทอนจิตใจเงี้ยอาจารย์มีแนวคิดยังไงบ้างครับ
ปัจจัยหมายถึงเหตุหรือว่าเงิน
ก็อาจจะหลายๆอย่างเลยเป็นรวมกันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ครับ
ก็วาง
วาง
เราก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริงก็มันควบคุมไม่ได้มันก็เดี๋ยวอย่าไปจะเอ้ย อืม เดี๋ยวเธอออกไปเลย เดี๋ยวเธอเมือง มันหวงของ เพราะนั้นเวลาที่เราเวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องดูตามเหตุว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมัน มันมันต้องสุดท้ายแล้วมันต้องยอมต้องยอมรับไปตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่ยอมรับไปตามความเป็นจริงเลยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดปัญหากับตัวเราเองก็เกิดความทุกข์เกิดความทุกข์ร้อนในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้า เราไม่ยอมรับมันก็จะทุกข์แบบนี้ ก็มันรู้อยู่แล้วว่าควบคุมไม่ได้เราก็ต้องยอมรับว่ามันควบคุมไม่ได้แต่อะไรที่เราควบคุมได้เราก็ควบคุมไปตามเหตุแต่อะไรที่เราควบคุมไม่ได้เราก็ต้องวาง แล้วเราก็หน้าที่เราก็คือไปควบคุมไปไปสร้างเหตุปัจจัยอย่างอื่นต่อไปแต่ถ้าเราไม่คิดจะสร้างเหตุปัจจัยเลยเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ถูกต้อง
โอเคขอบคุณมากครับ
เออสาธุ
ไป
จ้า เขาลื้อรั้วออกหรือยังเนาะ